สิ่งที่คุณต้องรู้ถ้าไม่อยากเสียดอกเบี้ยทางภาษี อนาคตในการวางแผนภาษีเราต้องดูเรื่องของเงินเป็นหลักตอนนี้เราอาจจะทำธุรกิจในรูปของบุคคล แต่ถ้าในอนาคตเวลาที่เราเติบโตทางธุรกิจ การทำธุรกิจในรูปนิติบุคคลมันอาจจะช่วยเราเซฟภาษีได้มากกว่าหรือเปล่า มันคือสิ่งที่ต้องเอามาวางแผนภาษี เพื่อนๆเราหลายคนก็พลาดต้องเสียดอกเบี้ยทางภาษีโดยที่ไม่น่าจะต้องเสีย พี่นวลก็มั่นใจนะ พวกเราที่ทำธุรกิจไม่ต้องการที่จะเลี่ยงหรือที่จะหนีภาษี แต่บางครั้งอะค่ะหลายๆคนพลาดจากคำคำเดียวคือคำว่าไม่รู้ภาษี ไม่รู้วิธีการที่ถูกต้องวิธีการที่ถูกกฎหมาย แล้วมันทำให้หลายๆคนทิ้งค่าใช้จ่ายไปเป็นจำนวนมหาศาลมาก มันเป็นสิ่งที่เจ้าของกิจการที่เป็นนิติบุคคลพลาดจากความไม่รู้เวลาเราไม่รู้แล้วคุณก็จะปล่อยกิจการของคุณ ให้คนที่คุณไว้ใจช่วยดูแลไปเท่านั้น แต่พอถึงเวลามันมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นมา มันจะเกิดคำว่าลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการคำนี้คุณต้องจำให้ขึ้นใจคำว่าลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการน่ะงอกกันมาเป็นหลักร้อยล้านก็มี คุณลองคิดภาพตามพี่นวลนะ ถ้ากรณีกิจการของเราไปกู้ธนาคารเพื่อมาใช้ในกิจการ สมมุติเราเสียอัตราดอกเบี้ยให้กับธนาคาร 6% ปีแรกอาจจะมีเงินกู้ยืมกรรมการงอกขึ้นมาจาก 5 ล้าน พอ 5 ล้านคูณ 6% แสดงว่าดอกเบี้ยที่คุณต้องเสียตรงนี้ก็คือ 300,000 บาทต่อปี เขาก็มองว่ากรรมการเอาเงินออกไปเพราะมันไปตั้งคำว่าลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการ ก็แสดงว่า 300,000 บาทที่เป็นเรื่องของดอกเบี้ยที่เราไปกู้มา 6% ก็ต้องเอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งในการที่เขาจะประเมินภาษีของกิจการเพิ่มขึ้นมาได้จากการที่กรรมการเอาเงินออกไปใช้แล้วไม่บินกลับมาจาก 5 ล้านคุณจะมีดอกเบี้ยงอกขึ้นมา 300,000 300,000 ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นรายได้ของกิจการอีก คุณก็ต้องเอาตรงนี้มาเสียภาษีค่ะ สมมุติปีนี้มาที่ 5 ล้าน แล้วปีถัดไปงอกมาอีก 5 ล้าน แล้วปีต่อไปอ่ะมันงอกมาถึง100 ล้านได้ก็ไม่แปลกเนี่ยค่ะคำเดียวนะคะ คือคำว่าไม่รู้สิ่งที่พี่นวลอยากจะให้เราก็คือเราต้องกลับไปดูว่าที่ผ่านมากิจการของเราที่ทำในรูปของนิติบุคคล มันมีลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการอยู่หรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณกำลังวางแผนว่าคุณจะเป็นนิติบุคคลอยู่ คุณก็จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้ไม่ใช่แบบว่าจดนิติบุคคลแล้วจบไม่จบค่ะ ไม่ใช่แค่การจดแล้วมันจบ